การมาเป็นติ่งให้กับนักการเมืองนักเลือกตั้งคุณแยกไม่ได้หรอครับถูกผิดอ่ะคุณไม่ไปดูสำนวนคดีบอสอ่ะ คุณรับได้กับความอยุติธรรมอ่ะ ผมมาอยู่ช่วงปลายของชีวิตแล้วรู้จักผิดชอบชั่วดีเห็นอะไรมาหมด
ตัวสุดท้ายเนี่ย กำลังรอกันอยู่ฮะตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วเห็นตัวละครตัวสุดท้ายในเกมทั้งหมดนี้ละ นะการส่งสัญญาณของ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบ ที่นะให้ รัฐบาลเนี่ยทำเองนะครับจัดเปิดเพลงชาตินะทั้งตึกของเขาประดับประดาไฟด้วยธงชาติของชาติไทยเฉลิมฉลองวันชาติไทยคงเป็นสัญญาณที่ดี เป็นสัญญาณที่ดีว่าทักษิณอยู่ยากแล้ว นะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบเนี่ย นะครับ ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเอาด้วยกับประเทศไทยเพราะเป็นประเทศที่ปกครองในระบอบราชา นะครับมีพระราชาเป็นประมุข สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของจตุพรจตุพรคราวนี้มาจัดหนักจัดเต็ม นะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้บงการ นะฮะจตุพรกำลังแฉ ไปยังผู้บงการบางคนที่เกี่ยวข้องกับเจ๊นะเจ๊ก็ มีคนเดือดร้อนพอแฉเจ๊ปุ๊บนะ ก็มีคนเดือดร้อนนะทักษิณก็โผล่ขึ้นมาทันทีเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วมาว่าว่าทักษิณก็พูดว่าอย่างไรบ้าง
เมื่อวานนี้นะครับจะโดยบังเอิญยังไงไม่ทราบได้ ทางปปงเนี่ยนะครับจะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีบอสกระทิงแดงทั้งหมด พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับละเลยเรื่องแบบนี้ได้ยังไงเราสู้เรื่องความยุติธรรม เราได้รับความอยุติธรรมเต็มไปหมด ผมแสดงจุดยืนทางการเมือง จะเห็นได้ชัดว่าบรรดาคนหนุ่มสาวที่ว่าไม่เคยออกมาตำหนิอะไรผมเลยนะแต่ไอ้บรรดาไอ้ระบอบติ่งทั้งหลายเนี่ย ผมต้องโง่ตามความต้องการของไอ้พวกติ่งแหละ ผมก็รู้ว่าโอกาสครั้งเดียวของผมมันคืออะไร ผมต้องต่อสู้ตอนไหนเพราะผมไม่มีโอกาสหลายครั้ง ปีห้าเจ็ดนี่ครับเราหมดสภาพแล้ววันที่เป็นต่อหลักใสวันที่เป็นรองเนี่ยครับปักมือรู้ว่ารบยากมากที่สุดเพราะวันที่ชวนมารบไม่เคยเป็นวันที่ได้เปรียบเขาแม้แต่เพียงครั้งเดียวเป็นวันที่เสียเปรียบมาโดยตลอด วันรบชนะก็ถูกผลักไปอยู่ปลายนาเนาะเวลาทำท่าจะแพ้ก็ไปตามผมจากปลายนามาสู้ในท่ามกลางนี่ทัพอ่อนเพลียเสียขาหมดการมาเป็นติ่งให้กับนักการเมืองนักเลือกตั้งคุณแยกไม่ได้หรอครับถูกผิดอ่ะคุณไม่ไปดูสำนวนคดีบอสอ่ะ คุณรับได้กับความอยุติธรรมอ่ะ ผมมาอยู่ช่วงปลายของชีวิตแล้วรู้จักผิดชอบชั่วดีเห็นอะไรมาหมด เห็นมากกว่าที่พูดเยอะ เพียงแต่ว่าผมก็เลือกพูดโดยการรักษาน้ำใจ ไอ้สภาพนปชเนี่ยครับหลังจากปีห้าสามแทนที่จะแข็งแรงแข็งแรงก็ถูกเนี่ยนะครับความไม่ไว้ใจเอานักการเมืองไปช้อนทำลายระบบการเป็นนักต่อสู้เสียหมดกลายเป็นนักเลือกตั้งแล้วทุกคนเนี่ยนะครับมีหน้าที่รายงานทำหน้าที่รายงานให้ข้าพเจ้าดูดีและคนอื่นเป็นคนร้ายผมนี่ไม่มีหน้าที่ไปแก้ตัวอะไรผมก็อยู่แบบผมวันยังค่ำเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวไม่มีโอกาสสองครั้งเหมือนกับคนอื่นเพราะครั้งเดียวที่เหลือในชีวิตเนี่ยผมต้องมาฟังคนที่ไม่มีจิตใจความเป็นธรรมซึ่งผมอยากจะออกอยู่แล้วตำแหน่งเนี่ยนะครับประธานนปชมันไม่ได้มีอะไรเมื่ออ้างมาตรฐานเรื่องเผด็จการจะต้องจัดการให้เด็ดขาดกรณีงูเห่าเนี่ยพรรคอนาคตใหม่จัดการศรีนวลที่เชียงใหม่แต่พรรคเพื่อไทยไม่ยอมจัดการ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือปทุมธานี แล้วถามว่ามาตรฐานคืออะไร คุณจะถามหามาตรฐานอะไร ที่ผมยกตัวอย่างนครพนมกับเชียงใหม่เนี่ย ไอ้นั่นลาออกจากพลังประชาพลังประชารัฐประมาณสามวันมาสมัครพรรคเพื่อไทยกลายเป็นคนดีเลยอีกคนหนึ่งก็ถีบเอาเขาวันตั้งแต่พลังประชารัฐยังไม่ตั้ง พอพลังประชารัฐตั้งก็ยัดก็เข้าไปพลังประชารัฐทั้งที่เขาไม่ได้ไป แล้วก็วัดจากการถ่ายรูปของอดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย ต่อมาเขาก็ย้ายไปพลังประชารัฐผมเองเนี่ยนะครับก็เห็นสถานการณ์อย่างนี้กันมาโดยตลอดว่าเจ๊ชี้อย่างไรก็เป็นอย่างนั้นยังไม่เข็ดอีกก็พังกับเจ๊ทุกครั้งสุดซอยที่ผมก็มาพบเจ๊ภายหลังก็ร้องห่มร้องไห้กันไม่ใช่เลยความจริงไม่ควรจะมีปัญหาอะไรกันเลยนะตอนที่เจ๊ถูกตัดสิทธิ์เนี่ยพอมีสิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยครับก็ให้ลูกน้องที่เป็นสสเนี่ยไปลาออกอ้างว่าขึ้นเครื่องไม่ได้มีปัญหาเรื่องหูก็มาให้บุญเลิศบุญอุปกรณ์เนี่ยตั้งให้เป็นรองนายกต่อมานี่ก็ไปติดคุกพร้อมอยู่กับผมในเรือนจำเขาก็ทำให้ทุกอย่าง มันคืออะไร การเนี่ยครับให้คนเสื้อแดงยืมมือพระที่ใส่ด้ามไผ่มาตัดคอไปคุณก็รู้เต็มอกนอกจากไม่ไว้ใจแล้วเนี่ยนะเอาผู้แทนไปจับแทนแกนนำแล้วแกนนำไปสัมพันธ์โดยตัวระบบพังหมด แล้วก็ต้องสื่อความกับบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลาย ว่าผมไม่ได้ติดยึดอะไรเลยเพียงแต่ว่ารอพร้อมๆเราก็จะนัดเพื่อนพ้องน้องพี่มาว่าเราจะเอาอย่างไรกันผมไม่สนใจตำแหน่งแห่งหนอะไรเลยนะต้องเข้าใจก่อนนะคุณคำ ผกาหรือคุณแขก ผมอยากบอกกับคุณคำ ผกาว่า ไปดูเคสนครพนมกับเคสเชียงใหม่ หรือดูเรื่องภาพถ่ายระหว่างร้อยเอกธรรมนัสชำนาญจันเรืองกับนายกบุญเลิศดูภาพวันครูมานิตรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือดูภาพร้อยเอกธรรมนัสถ่ายกับคนอื่นๆในพรรคเพื่อไทยเรื่องเสื้อเหลืองไปดูตั้งแต่ตระกูลชินวัตรทุกคนพรรคเพื่อไทยไทยรักษาชาติอนาคตใหม่ผมยืนหยัดว่ายืนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยแต่ผมไม่ใช่เป็นติ่งพรรคเพื่อไทยลองมาสักวันไหมนะครับคุณกับคุณใบตองแห้งกับผมเนี่ยผมจะได้ชี้แต่ละจุดให้ฟังเรื่องความคิดเห็นมันไม่มีหญิงชายหรอกมันเป็นความเสมอภาคแต่ว่าอย่าจริตจะขาดใช้ไม่ได้จริง ที่ใบตองแห้งนี่พูดเนี่ยถูกหลังเลือกตั้งเนี่ยนะครับพอผลลัพธ์ออกหลายจังหวัด พรรคเพื่อไทยร่วมมือกับพลังประชารัฐผมเห็นหมดอะทุกกระดานเรื่องแบบนี้ตบตาผมไม่ได้แต่ว่าการใช้ลีลาว่าเคารพการต่อสู้ที่ผ่านมาเคารพทุกคำพูดที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าไปก็เคารพการตัดสินใจไปแขกก็ไม่ว่าไอ้นี่ลีลาผมบอกเลยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันคือความอยุติธรรมผมไม่มีทางเห็นด้วยกับพรรคการเมืองถ้าเขาไม่รู้จักความยุติธรรมที่ผ่านมาไม่ใช่หนแรกที่ผมเห็นแตกต่างจากพรรคเพื่อไทยผมก็ต้องยืนในสิ่งที่ผมเห็นและผมเองก็เห็นว่าบุญเลิศเขาไม่ได้รับความยุติธรรม
สิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ทางการเมืองนะฮะที่ตอนนี้เราเห็น ชัดเจนขึ้นนะจตุพรเริ่มแฉแล้วนะเริ่มแฉชัดเจนนะเริ่มแตกหักกัน ถึงขั้นมามีคำสั่งของเจ๊ที่จะให้มีการปลดจตุพรเกิดขึ้นออกจากนปชนะครับ สิ่งที่ตามมาเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมปรากฏว่าได้มี Twitter ของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีการโพสต์ระบุถึงกรณีมีนักการเมืองจำนวนหนึ่งออกจากพรรคเพื่อไทยและมีบางส่วนคิดเห็นโจมตีพรรคเพื่อไทยด้วย โดยทักษิณระบุว่าในฐานะคนที่รักพรรคนี้และได้วางรากฐานมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทย ซึ่งต้องนะครับพัฒนาประเทศภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่แข็งแรง ทำให้มีการรวบรวมคนที่มีอุดมการณ์ เดียวกันเข้ามาจนเป็นพรรคการเมือง เห็นไหม ทักษิณระบุในทวิตเตอร์ว่าที่ผ่านมาตน ได้ร่วมต่อสู้และสูญเสียไปมาก <coughs> รวมทั้งไม่ได้อยู่ในแผ่นดินเกิด แต่ก็ทำเต็มที่มาโดยตลอดตามที่จะสัญญาไว้กับประชาชนจึงไม่เสียใจ ในวันนี้ที่จะมีคนเดินนะฮะ จากไป มีเส้นทางใหม่เพราะไม่สามารถบังคับใจใครได้ นะครับทักษิณระบุว่า Twitter นะครับโดย ทาง Twitter โดยขอขอบคุณนะทุกคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยที่เคยวาง รากฐานไว้พร้อมเชื่ออุดมการณ์ที่มั่นคงของพรรคจะนำไปสู่ความสำเร็จ และเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้อย่าง ที่เคยเป็นมาก่อน การเคลื่อนไหวทั้งที่เกิดขึ้นของทักษิณเกิดมาตามกระแสการลาออกของพรรคเพื่อไทยของนักการเมืองหลายคนคนสำคัญ เช่นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยเมื่อปลายเดือน พฤศจิกายนที่ผ่านมา รวมทั้งโภคินโพธกุลวัฒนาเมืองสุขนักการเมืองอีกจำนวนหนึ่งยื่นใบลาออกจากพรรคเพื่อไทยเช่นกัน ซึ่งกรณีของนายวัฒนานะครับมีการชี้แจงและยอมรับว่ามีการขัดแย้งเกิดขึ้นภายในพรรคเพื่อไทยจริง แต่ไม่ได้ ไม่ใช่ความขัดแย้งจากการแย่งอำนาจการบริหาร นะฮะหลายฝ่ายจับตาว่าบรรดา นักการเมืองที่ลาออกจากเพื่อไทยอาจไปรวมตัวกันตั้งพรรคใหม่ซึ่งโภคินโพรกุลอดีตสมาชิกพรรคไทยรักไทยเพิ่งลาออกเช่นเดียวกันก็ให้สัมภาษณ์ว่าต้องสอบถามความชัดเจนจากคุณหญิงสุดารัตน์อีกครั้ง แต่พรรคการเมืองใหม่ไม่ใช่ ยุทธศาสตร์แบ่งแบงค์พันแตกแบงค์พันเหมือนการก่อตั้งพรรคไทยไทยรักษาชาติอย่างแน่นอน นะฮะนี่คือสิ่งที่เราเห็น ในเชิงงานวิเคราะห์เป็นยังไง ในเชิงงานวิเคราะห์ก็คงเห็นแล้วว่านะครับเพื่อไทย นะกำลังแตกกับนปชนะจตุพรก็แฉเพื่อไทยเพื่อไทยก็แฉจตุพรนะครับคราวนี้สิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาทักษิณโผล่ก่อนหน้านี้ทักษิณโผล่มาทำอะไรทักษิณก็โผล่มาโจมตี นะบอกว่าให้เลือกคนของเขาที่ลงแข่งขัน ในจังหวัดเชียงใหม่ นะแล้วก็บอกว่าอย่าทิ้งเขานะคนในพรรคของเขาหลายคนทิ้งไปแล้วคราวนี้เขาก็บอกอีกนะว่ามีคนทิ้งเขาไปเยอะว่าตอนนี้ทยอยออกจากพรรคไปเรื่อยๆทราบว่าจะมีสสออกไปอีกจำนวนมาก นะครับในเชิงงานวิเคราะห์คงเห็นในเชิงปรากฏการณ์นะก็วิเคราะห์กันไปต่างนาว่าแตกกันแล้วนะครับกำลังเกิดความขัดแย้งกันเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ล่ะในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้ นะครับว่าตัวละครตัวสุดท้ายเนี่ย กำลังรอกันอยู่ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วเห็นตัวละครตัวสุดท้ายในเกมทั้งหมดนี้ละ นะการส่งสัญญาณของ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบ ที่นะให้ รัฐบาลเนี่ยทำเองนะครับจัดเปิดเพลงชาตินะทั้งตึกของเขาประดับประดาไฟด้วยธงชาติของชาติไทยเฉลิมฉลองวันชาติไทยคงเป็นสัญญาณที่ดี เป็นสัญญาณที่ดีว่าทักษิณอยู่ยากแล้ว นะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบเนี่ย นะครับ ส่งสัญญาณชัดเจนว่าเอาด้วยกับประเทศไทยเพราะเป็นประเทศที่ปกครองในระบอบราชา นะครับมีพระราชาเป็นประมุข นะครับตอนนี้ สถานการณ์ภายในประเทศที่ผ่านมาทักษิณบอกว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองถ้ามาคุยกับผมผมก็จะคุยให้คำปรึกษาที่ผ่านมาก็มีคลิปเสียงคล้ายคลึงกับทักษิณโผล่ออกมาเรื่องของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ นะครับ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้ว่าตัวละครตัวสุดท้ายกำลังออกมา และคนที่แฉตัวละครตัวสุดท้ายไม่ใช่ใคร นะครับใครไปบังคับให้ทักษิณออกมาไม่ใช่ใครบังคับเขาว่ากันเองเขาทะเลาะกันเอง นะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นเชิงสังเคราะห์ว่าเดี๋ยวสุดท้ายเรื่องราวที่เกิดทั้งหมด ในกรุงเทพมหานครตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอาจจะรวมไปถึงเรื่องราวของการอยู่เบื้องหลังการกราบพระบาท ชัดจะชัดเจนมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น นะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดชุมนุมประท้วง ตอนนี้เริ่มสาวถึงผู้บงการเจที่ว่าก็คือคนใกล้ชิดทักษิณนั่นเอง จะเจคนไหนอย่างไรใกล้เข้ามาทุกทีใกล้อะไรใกล้จบปิดเกมด้วยยุทธการไตรลงในที่สุด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆ ที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พร องค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำ เราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก